สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest in Your Area นะครับ ประจำวันนี้วันอังคารที่ 11 กรกฎาคม 2566 กับผมก๊อฟณรงค์เดช จันทรไพศาลจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับ วันนี้กลับมาพบกันนะครับกับบรรยากาศตลาดที่เรียกได้ว่าดูดีขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับ ภาพของตลาดในวันนี้เช้านี้เองเขียวทั้งกระดานเลยนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำหัวใจนะครับ เป็นลักษณะของการที่ฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปรับตัวขึ้นมาบวก 200 จุดนะครับ ตลาดเริ่มมีการพูดคุยกันในเรื่องของการที่เฟดจะยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้วเริ่มกลับมาพูดกันดูดีมากขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นการแบบโอเค เดือนนี้เดือนกันยากรกฎาคมนี้หรือเดือนกันยาจะหยุดขึ้นแล้ว คือเป็นลักษณะของการที่ คงขึ้นไปก่อน 2 ครั้ง แล้วก็จะเริ่มหยุดแล้วนะครับ เพราะว่าโอเคเฟดก็ส่งสัญญาณมาว่าหน้าที่ของเขามันก็เริ่มใกล้ที่จะสิ้นสุดแล้วเริ่มจบแล้ววงจรการขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็จะเริ่มจบลง ฉะนั้นตลาดก็เริ่มโอเคดูดีมากขึ้น sentiment ดูดีมากขึ้นนะนโยบายในการทางการเงินของเฟดเองจากที่มันคุมเข้มมากๆ ดึงอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาเร็วๆ ก็จะเริ่มผ่อนคลายลงมาเริ่มหย่อนยานแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูต่อกันว่าเฟดจะสามารถที่จะเอาตัวอัตราดอกเบี้ยลงมาได้เร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับอาจจะคงค้างเอาไว้ในระดับหนึ่งไหมนะครับหรือว่าจะเริ่มเอาตัวอัตราดอกเบี้ยลงมาเลย สิ่งที่ต้องตามต่อก็คือตัวเลข CPI นะครับหรือตัวเลขเงินเฟ้อต่างๆ ที่จะรายงานมาตลอดแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะถ้ามันเป็นลักษณะของการที่ CPI นะครับ PPI PCE พวกเนี้ยที่เป็นตัวของมาตรวัดเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่ไหลไหลไหลลงมาต่อเนื่องเนี่ยเฟดก็จะสามารถที่จะดึงอัตราดอกเบี้ยลงมาได้ค่อนข้างเร็ว แต่ถ้ามันยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่อย่างเงี้ยนะครับตอนนี้คาดการณ์ PCI ที่กำลังจะออกมา Core PCI ยังอยู่ที่ 5% อย่างเงี้ยมันก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้ตลาดกลับมาพูดถึงเรื่องของการคงค้างอัตราดอกเบี้ยไว้ได้อีกในระยะเวลาหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นการฟื้นตัวขึ้นมาโอเคมันก็ดูดีนะครับ แต่upside มันก็ยังค่อนข้างที่จะมีความจำกัดอยู่เหมือนกัน ส่วนตลาดหุ้นบ้านเราก็ผมว่าถือว่าดูดีขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับ วันนี้ก็สามารถที่จะ ดึงนะครับวกตัวขึ้นมาพยายามไปยืนเหนือ EMA 10 วัน แต่upside ก็เรียกได้ว่าอาจจะยังไม่ได้ไกลมากมายเท่าไหร่นักนะครับสำหรับตัวของ เอาล่ะดึงขึ้นมาเหนือ EMA 10 วันได้แล้ว แล้วก็เป็นลักษณะของการที่พอดึงแท่งเขียวออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็พอได้ลุ้นได้บ้างว่าตรงนี้จะเป็นการยก low หรือเปล่านะพอมันการยก low เนี่ยแล้วมันเป็นการฟอร์มตัวหรือเป็นการ rebound รอบหนึ่งเนี่ยแนวต้านด้านบนถ้าสมมติไปได้ดีเลยนะครับก็จะไปทดสอบกรอบทิศทางแนวโน้มหลักที่เป็นขาลงอยู่ก็บริเวณ 1,545 1,550 แถบๆนั้นบวกลบนะครับแต่ระยะสั้นเองจุดที่มีโอกาสที่ขึ้นไป test ก่อนก็จะเป็น EMA 25 วันก็จะอยู่ที่บริเวณ 1,513 บวกลบตรงนี้นะครับก็มีโมเมนตัมในการที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้บ้างนะครับณปัจจุบันวันนี้จริงๆควรที่ต้องยืนเหนือบริเวณ 1,500 ให้ได้นะก็คือบริเวณ EMA 10 วันเนี่ยถ้ายืนเหนือได้โอเคเลยนะโมเมนตัมในการฟื้นตัวขึ้นไปไต่ระดับก็จะมีแต่ถ้าวันนี้สถานการณ์มันมีการพลิกผันเหวี่ยงลงมาเนี่ยอันนี้จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้ากลับไปปิดต่ำกว่าบริเวณ 1,500 อีกรอบนึงเนี่ยอันนี้ก็ถือได้เรียกว่าอันตรายอยู่พอสมควรเหมือนกันฉะนั้นวันนี้จริงๆลุ้นให้เซ็ตยืนได้ต่อนะครับ ก็ติดตามการเมืองนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องการเมืองมันยังเป็น key หลักสำคัญอย่างที่เราเคยเรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าจริงๆเราเห็นภาพของเม็ดเงินเนี่ยมันไหลเข้ามาในตราสารหนี้แล้วแหละนะครับหมื่นกว่าล้านแต่มันไม่เข้าหุ้นเลยนะครับต่างชาติยังขายหุ้นไทยต่อเนื่องฉะนั้นจริงๆผมมองว่า key หลักก็คือว่าถ้าเกิดการเมืองมันนิ่งปุ๊บเนี่ยไอ้ภาพของตราสารหนี้เนี่ยที่เงินที่มันเข้ามาในช่วงก่อนหน้ามันก็อาจจะเป็นจังหวะของการที่ไหลกลับเข้ามานะครับหาตัวของตลาดหุ้นได้อีกครั้งหนึ่งฉะนั้นก็เดี๋ยวตามดูกันว่าเป็นยังไงนะครับอัปเดตตัวราคาน้ำมันกันนิดหนึ่งนะครับน้ำมันก็ เมื่อคืนนี้ปรับตัวขึ้นมาเราเริ่มมีการชะลอตัวลงมาบ้างแล้วนะครับเป็นลักษณะการที่น้ำมันยังเหมือนเดิมก็คือเหวี่ยงออกด้านข้างออกไป นะครับอยู่ในกรอบ sideway นะครับก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในโซนเวสัก57 เหรียญ75 เหรียญแถบนี้นะครับแล้วก็ low ของเขาก็คือโซนเวสัก67 เหรียญฉะนั้นมันก็จะเหวี่ยงตัวออกไปด้านข้างในลักษณะนี้พอขึ้นมาในโซนด้านบนเนี่ยใครมีสถานะน้ำมันอยู่ก็อาจจะต้องลดของลด position ออกมาบ้างนะครับแล้วก็อ่อนตัวลงไปในโซนด้านล่างก็เดี๋ยวเราค่อยเข้าเก็บเข้าสะสม นะครับ สำหรับตัวของหุ้นแนะนำจริงๆผมว่าก็คุยกันเหมือนเดิมตัวเดิมก็คือพวกของตระกูลแบงค์นะครับ K-Bank SCB พวกนี้ยังโอเคนะครับ ค้าปลีกอย่างตัวของ CPO นะครับตัวของ CP Extra พวกนี้ก็ยังเก็บได้เป็นตัวเดิมๆที่เราเคยแนะนำกันไปละนะวันนี้เราแนะนำตัวใหม่นะครับคือเราชอบปตท.นะคือเรามองว่าปตท.จริงๆรอบนี้มันเป็นเห็นจังหวะของการที่ปตท.น่าจะเป็นต้นน้ำในการเล่นรอบใหญ่ใหญ่ๆเลยของตัวปตท.แต่ไม่จำเป็นต้องรีบเก็บนะคือเป็นมองแล้วเป็น watch เอาไว้แล้วว่าเฮ้ยปตท.จังหวะที่อ่อนตัวลงมาโซนเป็น30 บาทในรอบที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่มันต่ำสุดแล้วในภาพ weekly แล้วโมเมนตัมในการที่จะเคลื่อนตัวหรือปรับตัวฟื้นตัวขึ้นมาเราลอกใหญ่เลยนะครับในเปลี่ยนการรอบเนี่ยปตท.เริ่มเห็นภาพความชัดเจนที่ดูดีมากขึ้นจากเทคนิคที่โมเมนตัมเริ่มเปลี่ยนไป นะครับราคาพื้นฐานที่ลงมาในโซนด้านล่างนี้นะครับมูลค่าจริงถ้าคิดตามเงินปันผลมันก็อยู่ rate zone มาสัก 6% บวกลบแล้วฉะนั้นเป็นหุ้นที่ราคานี้มันทยอยซื้อเก็บสะสมได้แล้วก็ low เนี่ยเราคาดหวังว่ามันน่าจะผ่านไปแล้วนั้นจริงแถบๆนี้เป็นจุดซื้อในการที่ค่อนข้างมีความปลอดภัยแล้วลุ้นแรงซื้อหรือโมเมนตัมถ้าต่างชาติเข้าโอเคมาตัวนี้มันก็ถือว่าโอเคนะดูดีนะครับถ้าเป็นตัวที่ในเชิงเทคนิคนะครับเราเลือกตัวอีกตัวคือตัวของ BEC ในการเล่นเก็งกำไรในภาพระยะสั้น BEC มีสัญญาณใน weekly ที่เริ่มดึงตัว low นะครับใน time frame weekly สูงขึ้นได้พยายามที่จะวกตัวขึ้นมานะครับบวกกับ 2-3 วันที่ผ่านมาเราเห็น Big Lot นะครับแถบโซนเรน8บาทเนี่ยเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนไม้เปลี่ยนมือนะของตัว BEC ปริมาณการซื้อขายถือว่าโดดเด่นหนาแน่นมากๆราคาณปัจจุบันพยายามยืนเหนือ EMA 10 วันได้ฉะนั้นลุ้นการจังหวะของการ rebound ขึ้นมาอย่างน้อย low บริเวณ high เดิมก็อยู่ที่บริเวณ 9.3 บาทแล้วก็โซนบริเวณ 9.6 บาทจริงๆ BEC ก็เป็นหุ้นที่อยู่ในจุดที่ด้านล่างแล้วเหมือนกันผลประกอบการนะครับก็คาดหวังว่าจริงๆไตรมาส 2 ก็น่าจะเห็นภาพการเติบโตขึ้น Q1Q จากไตรมาสที่ผ่านมามันจะมีหนังนะที่เข้าใหม่อย่างหมอหลวงอย่างเงี้ยนะครับได้เรียกได้ว่าเรื่องเสียงตอบรับถือว่าดีนะครับแล้วก็ตัวรายได้จากการที่เขาเป็นตัวของ global นะที่ไปขายตัวลิขสิทธิ์นะในทั่วโลกต่างๆก็อาจจะเห็นลักษณะของการฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีมากขึ้นฉะนั้นโซนบริเวณนี้ผมว่าเป็นอยู่ในจุดที่ซื้อได้นะครับแต่เอา stop loss ไว้นิดนึงคือห้ามหลุด8บาทถ้าหลุด8บาทปุ๊บแล้วก็เป็นจังหวะของการคัดทิ้งไปแนวต้านด้านบน 9.3 นะครับ 9.6 อีกตัวเล่น Technical Rebound สำหรับตัวของ AU After You นะครับ After You ถ้า weekly เนี่ยแกว่งอยู่ในโซนด้านล่างนะครับแล้วก็มันอยู่ในกรอบ sideway แล้วก็มันลงมาแตะ low เดิมพอดีแล้วดึงกลับขึ้นได้ครับเป็นจังหวะของการทำแท่งเขียวแท่งแรกในภาพ weekly indicator เริ่มพยายามวกตัวขึ้นนะครับใน time frame ของ daily ก็มีภาพของการยกจุดต่ำสุดใหม่สูงขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้กลับขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ EMA 10 วันฉะนั้นก็ลุ้นในการที่จะ rebound ขึ้นมารอบใหญ่ๆเลยนะครับโดยแนวต้านแรกนะก็จะอยู่ที่โซนบริเวณ 10.3 ตรงนี้ก่อนนะครับจะเป็นแนวต้านเขา 10.3 10.4 แถบบริเวณนี้นะวันนี้ก็มีสัญญาณของการพยายามที่จะ break out ผ่านแนวต้านที่เป็นเส้นแนวโน้มขาลงที่กดเขาไว้อยู่ฉะนั้นจริงๆตัว After You ผมว่ามันอยู่ในจุดที่โอเคนะยก low แล้วโซนนี้ก็เล่นเก็งกำไรได้นี่ถ้า ปรับตัวขึ้นเบรกผ่านก็อาจจะเห็นการ perform ตัวขึ้นได้ดีปริมาณการซื้อขายวันนี้นะครับ volume ถือว่าใช้ได้โอเคเลยเช้านี้เปิดมาก็ 700,000 หุ้นแล้วนะครับค่าเฉลี่ยเทรดปกติก็อยู่ประมาณสัก1.2 ล้าน นะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าโอเคครึ่งวันตอนเช้าดึงขึ้นมาได้โซนสัก1.2 ล้าน 1.3 ล้านจริงๆก็ถือว่าโอเคนะครับมีลุ้นในการที่จะ perform หรือปรับตัวขึ้นไปในโซนด้านบน นะครับสำหรับตัว After You ประมาณนี้หุ้นแนะนำนะครับส่วนตัว TFEX แอบยังเล่นยากต่อไปอยู่เหมือนกันนิดหนึ่งนะก็จะเป็นจังหวะของการเล่น bias ฝั่ง long แหละ แต่ว่าการเล่นตัวของ S50 เนี่ย bias ฝั่ง long แต่เล่นในกรอบ time frame ที่สั้นๆนิดหนึ่งนะครับ โซนด้านบนจะติดอยู่นะครับ มีโอกาสเนี่ยขึ้นมา test เนี่ยตรงนี้คือ 918 จะเป็นแนวต้านแรก แนวต้านต่อไปก็จะเป็นประมาณโซน 925 นะครับ แล้วก็ 930 นะครับ 925 นี้มีลุ้นขึ้นมาได้อยู่ก็แต่ถ้าจะยก low แล้วจะขึ้นไปเสมอ high เดิมมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ bias ฝั่ง long ครับแต่ขึ้นมาในโซนด้านบนต้องระมัดระวังนะครับ ก็โซนบริเวณนี้นะครับ ตัวทองคำนะครับหลังจากที่ปิดสถานะ short ไปแล้ว ทองคำก็จะอยู่ในฝั่งของขา trading ในกรอบนะฮะในกรอบโซน 1,896 ถึงโซนเป็น 1,940 เหวี่ยงออกด้านข้างในกรอบโมเมนตัมในการจะปรับตัวลงทองคำเริ่มลดลง indicator พยายามจะวกตัวขึ้น ฉะนั้นคาดหวังการที่มันจะเหวี่ยงลงมาทำในกรอบที่ทางแนวโน้มขาลงแบบนี้มันเริ่มลำบากขึ้นแหละ มันจะเหวี่ยงออกด้านข้างครับ ฉะนั้นขึ้นมาในโซนด้านบน short ได้ ลงมาในโซนด้านล่าง long ได้นะครับ ตัวของค่าเงินกันบ้างนิดหนึ่งนะครับ ค่าเงินบาทอยู่ในฝั่งของขา short เริ่มได้เปรียบมากกว่าแล้วนะครับทำรูปแบบ doji ไปแล้วมีแท่งแดงลงมา 2 แท่ง ฉะนั้นต่อไปค่าเงินบาทก็จะเห็นโอกาสในการที่จะกลับมาแข็งค่านะครับที่โซนบริเวณ 34.6 อีกทีหนึ่งก็แนวรับอีกทีหนึ่งก็ 34.4 จริงๆคาดหวังว่าถ้าหลุด 34.6 เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะไหลลงมาได้ต่อเนื่องก็คือลงไปอยู่ที่โซนสัก 34 บาทเนี่ยนะครับใน time frame ถ้าหลุดลงมาทำ low ใหม่เนี่ยก็มีโอกาสในการลงไปถึงอยู่ ฉะนั้น bias ฝั่ง short ได้เปรียบมากกว่าค่าเงินยุโรปนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะเทรดกับ AIRA ได้เนาะ ค่าเงินยุโรปสัปดาห์ที่แล้วเราแนะนำ short เนาะเราแบบลงมาแล้วแล้วมันลงมาแล้วแล้วมันลงมา ไม่ถึงกรอบเป้าหมายคือถึงกรอบตรงเนี้ยตอนแรกผมว่ามันน่าจะหลุดแล้วลงมาตรงนี้ มันจังหวะพอลงมาปุ๊บมันเด้งกลับขึ้นมาเลย แล้ววันนี้ก็ ขึ้นไปทำ high ใหม่นะครับก็เป็นจังหวะของการ stop loss ออกไป แล้วก็เดี๋ยวรอเปิดสถานะใหม่ในลักษณะนี้ค่าเงินยุโรปก็มีโอกาสแล้วนะครับ ถ้ามันทำฟอร์มตัวแบบนี้มันก็มีโอกาสในการลุ้นขึ้นไปทำเจอ high ที่บริเวณ high เก่าของเขานะครับแล้วก็กรอบที่ทางโน้มขาขึ้นใหม่เนี่ยก็จะอยู่แนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1.111 นะครับ1 4 ตัวตรงนี้เป็นแนวต้านของตัวค่าเงินยุโรปนะครับค่าเงินยูโร นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของค่าเงินเยนนะครับ JPY USD JPY ค่าเงินเยนเนี่ยสัปดาห์แล้วแนะนำ short นะครับ อยู่ที่บริเวณ145 ก็ขึ้นไปแตะเราไม่ผ่านจริงๆนะครับ ก็เนี่ยอยู่ในกรอบโซนบริเวณนี้ขึ้นไปไม่ผ่านมีจังหวะการอ่อนลงมาแล้วอ่อนลงมาค่อนข้างแข็งแรงเลย คือลงมาแล้วหลุดเลยทันทีทันใดนะครับ หลุดเส้นแนวโน้มขาขึ้นลงมาหลุดหัวเดิมก่อนหน้าด้วย ฉะนั้นโมเมนตัมในการปรับตัวลงมาต่อมีใครมี short อยู่ถือต่อไปเลยนะฮะจุดนี้น่าอาจจะเป็นจุดที่ ค่าเงินเยนเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการที่อ่อนค่าสุดแล้วด้วยไอ้แข็งอ่อนค่าที่สุดแล้ว แล้วเริ่มจะเป็นลักษณะของการแข็งค่าฉะนั้นค่าเงินเยนมีใครมีสถานะ short 145ผมว่ากอดไว้แน่นๆนะฮะแล้วถือ let profit run ต่อไปเลยเพราะเราได้ต้นทุนที่ค่อนข้างดีแล้ว เอา stop loss เบื้องต้นเนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับมันยังอยู่ที่เดิมอยู่เพราะมันยังไม่ได้ยก high ขึ้นมาเพื่อที่จะกด high ต่ำลงนะครับแต่ฝั่ง short มีความได้เปรียบมากกว่านะครับสำหรับตัวของค่าเงินเยนก็ short ได้เปรียบไหลปล่อยมันไหลลงมาต่อเนื่องนะครับทักทายทุกท่านกันก่อนนะครับ สวัสดีคุณป่าสวัสดีคุณแม่นะครับ สวัสดีคุณมงคลด้วยนะครับ สวัสดีคุณ นิพพรด้วยนะครับ สวัสดีคุณเสาวลักษณ์นะดูคำถามกัน มีคำถามสามารถส่งเข้ามาได้นะวันนี้คำถามยังไม่ได้เข้ามาเท่าไหร่นักนะครับตัวแรก NCAP NCAP ราคา NCAP ก็ ลงมาลึกแล้ว แล้วมันพยายามพักสร้างฐานนะครับ มันพยายามสร้างฐานอยู่ในกรอบขาขึ้นแหละ เริ่มเป็นการสร้างกรอบขึ้น แต่โมเมนตัมมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ มันลงมาที่กรอบด้านล่างนี้พยายามดึงตัวกลับ ฉะนั้นจริงๆ รอบนี้มันพอลุ้นได้ว่าโอเคมันจะดึงขึ้นไปนะครับ คือมันเริ่มภาพ daily เนี่ยมันคือ weekly เนี่ยโอเคลงมาที่กรอบพอดี weekly มันลงมาแล้วมันทำ bullish divergence นะไอตัว RSI เห็นไหมครับ ยกขึ้นส่วนทางกับตัวของราคาที่ต่ำลง ฉะนั้นจริงๆ จุดนี้มันจุดปลอดภัยแต่นิดนึงครับคือราคาห้ามต่ำกว่า 3.8 แล้วต่ำกว่าเมื่อไหร่จบกันเลยนะครับ ต่ำกว่าไหร่ก็เละนะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่ามีโอกาสในการ rebound กลับแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 4.5 นะครับ แนวต้านอีกทีอยู่ที่โซนบริเวณสัก 5 บาทแถบๆนี้ 5 บาท 5 นะครับ BBIK BBIK ผมว่ายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ราคาของ BBIK เองค่อนข้างที่จะเหวี่ยงไร้ทิศทางพอสมควร ครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเลย ฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้การแข็งแรงของราคาเนี่ยมันไม่ได้มีความแข็งแกร่งเท่าไหร่นักนะครับ คือขึ้นไปในโซนด้านบนเนี่ยนะครับบริเวณ 116 บาท ก็จะเป็นโซนของการเปลี่ยนแนวต้านแหละ โดนแรงขายได้บ้างนะครับ และอีกทีหนึ่งก็จะเป็นโซนที่เป็นต้านในภาพ weekly ที่กดเขาไว้อยู่ก็ใกล้ๆกันเลย 116 117 ชั้นโซนบริเวณนั้นเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวัง ส่วนถ้าท่านใดมีอยู่แล้วลุ้นว่าให้มันเบรกผ่านแนวต้านจะตั้ง stop loss ตรงไหนดี ก็จะอยู่ที่โซนบริเวณ 109 บาทนะฮะ 109 บาท EMA 75 วัน 25 วันมารวมตัวกันพอดี 10 วันด้วย ฉะนั้นตรงนี้ห้ามหลุด หลุดเมื่อไหร่จบเหมือนกันนะครับ CHG ยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ราคาเราจะสังเกตเห็นว่าพยายามที่จะ rebound หรือฟื้นขึ้นไปเจอ EMA เส้นสีฟ้าตรงนี้ แล้วติดตลอดเลย ก็คือ 25 วัน 25 วันยังกดไว้ค่อนข้างหนาแน่น ฉะนั้นเนี่ยขึ้นไปเจอ 25 วันทำรูปแบบ doji วันนี้เป็นแท่งแดงมา มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาเพื่อที่จะปรับฐานใหม่ได้นะครับสำหรับตัวของ CHG ก็ระวังอ่อนลงมาที่ low เดิมนะยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ TU นะครับยังแกว่งอยู่ในกรอบขาลงนะครับ ยังไม่แข็งแรงเหมือนกัน ก็มีโอกาสในการเหวี่ยงซึมซึมซึมลงมาได้อยู่นะครับสำหรับตัวของ TU ก็มีโอกาสในการไหลอยู่ก็ซึมซึมต่อไปนะครับสำหรับตัวของ TU แนวรับหลักๆอยู่ที่โซน12 บาทนะครับ BCH BTS เช่นเดียวกันครับ คล้ายๆ CHG โดนกดอยู่ที่ EMA 25 วันเนี่ยเส้นสีฟ้ายังกดไว้ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ วันนี้ขึ้นไป test ไม่ผ่านมีแท่งแดงแล้ว ก็มีโอกาสในการลงมาปรับฐานใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ BDMS มีแรงซื้อเมื่อวานนี้เข้าไปแต่จริงๆผมว่ามันดูไม่ดีแล้วตั้งแต่จริงๆถ้าเราดูในเชิง pure technical เลย เราจะเห็นว่า ภาพของเขาเนี่ย weekly อยู่ในภาพของการแกว่งลงนะครับในกรอบที่ทางโน้มขาลง แล้วก็ไปต่ำกว่า EMA 75 week ละการดีดตัวขึ้นมามันก็ไม่ได้ไปยืนเหนือ EMA 10 week ได้นะครับพอไปภาพที่เป็น time frame daily ก็ขึ้นไปก็พยายามยืนไม่ไหวกลับมาปิดที่เดิมครับ ขึ้นไปยืนเหนือ 200 วันไม่ได้ ขึ้นไปปิดเหนือ 10 วัน 25 วันไม่ไหว ฉะนั้นจริงๆก็มีโอกาสในการที่จะอ่อนลงมาปรับฐานใหม่ โดยแนวรับหลักๆจะอยู่ที่โซนประมาณ26 บาทกับ 25 บาทนะครับ แล้วแต่เวลาว่าโอเค time frame ไหน ก็คงลงมา 26 บาทตรงนี้ก่อนนะครับ BLA BLA แกว่งอยู่ในกรอบขาลงแต่ลงมาใกล้แล้วนะใกล้กรอบแล้วก็อาจจะมีจังหวะของการ rebound บ้าง แต่ตอนรอบเนี้ยคงยังไม่ไปไกลอ่ะ10 วันจะเป็นแนวต้านของเขา ซึ่งณปัจจุบันอยู่ที่โซน24.4 นะครับ คือแถบๆบริเวณนี้ขึ้นไปก็จะติด แล้วก็จะมีโอกาสในการซึมลงได้ต่อครับ ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับสำหรับดู BLA SNNP SNNP ราคาลงมาในโซนพร้อม rebound เนอะคือลงมาหา 200 วันพอดี แล้วก็พยายาม rebound ก็มีโอกาสที่จะเกิดการ rebound ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าจุดในการ stop loss เนี่ยเราเอา low ของเมื่อวานเลยนะครับ คือโซน range 22.6 ถ้าหลุดปุ๊บแนะนำ stop loss ไปก่อน ส่วนจังหวะการเล่น rebound ตามแนวต้านก็จะไปหา EMA 25 วันนะครับ อยู่ที่โซน range 23.7 นะครับแถบบริเวณนั้นก็จะเป็นโซนในการที่ราคา rebound ได้ 23.7 24 บาทแถบๆนั้น คือขึ้นไปเนี่ยก็พยายามขายตามแนวต้านนิดหนึ่ง นะครับ ปรินซีราคาวันนี้ติดแนวต้านไปแล้วนะครับ ที่โซน range 4.76 ตรงนั้นเป็นแนวต้านนะครับ แล้วก็มันค่อนข้างตึงขึ้นมาเป็น V ขนาดนี้ไปเจอ headline แรกก็เรียบร้อยแล้วนะครับ neckline แรกก็เป็นไอเนี่ยโซนเนี้ยฉันขึ้นมาก็ V ก็ไม่ผ่านนะครับ ก็อาจจะย่อลงมาบ้างนะครับ RCL แนวรับ จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้รับเท่าไหร่ เพราะว่ามันจบรอบไปแล้วแหละ แต่ว่าด้วยความที่มันลงมาโอเค ลงมาในลึกระดับหนึ่งพยายามสร้างฐาน ฉะนั้นถ้าจะรับ RCL กรอบในการรับของเราก็จะอยู่ที่โซนนี้ครับ มันให้พยายามดูกรอบนี้ไว้นะครับ ก็คือโซนสัก23 บาท บวกลบนี่เป็นแนวรับ ห้ามหลุด เพราะถ้าหลุดปุ๊บก็จะลงมาได้อีกระดับหนึ่งนะฮะ ก็จะไต่ระดับลงมาโซนนี้ อีกทีหนึ่งก็ 20.5 นะครับ ฉะนั้น RCL เล่นได้ไหม มันเล่นได้ด้วย เพราะว่ามันลงมาลึก แล้วมันเริ่มพยายามสร้างฐาน ให้เรารับที่แนวรับนะครับ แต่หลุดแนวรับให้คัดทันที แล้วพอขึ้นไปเจอแนวต้านพยายามขาย เพราะมันก็เป็นการแค่เล่นสั้นในกรอบนะครับ แนวต้านก็จะอยู่แนวต้านแรกก็อยู่ที่บริเวณ 24.6 นะครับ แนวต้านต่อไปก็บริเวณ 25 บาท นะครับ PSL PSL ใกล้ๆกันนะครับ เรือเหมือนกันแต่นั้นเรือคอนเทนเนอร์นี่เรือเทกองก็ลงมาอยู่ในกองล่างสูตรเดียวกัน เหมือนกันเลยมันวิ่งอยู่ในกรอบ มันวิ่งอยู่ในกรอบ นี้นะครับเนี่ยไอโซนนี้ก็ยิงรับได้ครับไอ9.8 8.9ผ่านโทษนะ 8.9 8.85 ตรงนี้รับได้ ถ้าหลุด cut ทิ้งเลยนะครับ 8.8 นี่ cut ทิ้งเลย แนวต้านจะอยู่ที่โซน9.65 แล้วก็ 10.7 นะครับ TPI PL อันนี้ก็ซึมๆนะ แบบไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็เหมือนยังลงอยู่แหละ แต่ว่ามันเริ่มอ่อนลงมาบ้างนิดหน่อย คือมันเริ่มเหมือนจะชะลอการอ่อนตัวลง แต่ก็ยังแบบ ไม่ไหวนะซึมซึม indicator ก็เห็นไหมว่าตัวลงหมดเลยนะครับ ไม่ค่อยแข็งแรง ก็จะมีโอกาสในการอ่อนลงมาอย่างน้อยก็test low เดิม 1.4 1.37 อันนี้ยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับTLI เช่นเดียวกันนะ TLI เช่นเดียวกันคือยังไม่ค่อยแข็งแรงมีโอกาสลงได้อยู่ ส่วนแนวที่จะเด้งได้นะครับ แนวที่จะเด้งได้บ้างสำหรับตัว TLI ก็แนวรับอีกทีหนึ่งก็โซนนี้เลยนะ 10.7 อ่ะ เพราะว่าวันนี้มันทำ low อีกรอบหนึ่งแหละ ใช่ไหมครับ แล้วมันพยายามมันทำ low แล้วมันกระตุกขึ้นไปก็ไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่ก็เลยยังอ่อนแออยู่นั้นก็หลีกเลี่ยงออกไปก่อนหรือรอดูไปก่อนแล้วกัน นะครับโอเควันนี้ก็คำถามประมาณนี้นะครับ วันนี้ครบทุกคำถามแล้ว เรามาดูตลาดอีกทีหนึ่งตลาดก็โอเคยังซึมๆ แต่ว่าก็โมเมนตัมในการ rebound ก็ยังได้ดีนะ แต่ก็เหมือนเดิมครับยังจำกัดอยู่รอในประเด็นในเรื่องการเมืองนะครับ วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันกับ AIRA Facebook Live ได้ใหม่ทุกวันทำการเลย 11นาฬิกาวันนี้ผมก็เบจไพศาลนะครับ จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
เชื่อ